สวัสดีครับผมสุภาพชาย บุตรจันทร์นะครับผู้ประกาศข่าว เวิร์คพอยท์ นะครับวันนี้มีข่าวดีนะครับมาฝากทุกท่านนะครับจากโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่สิบสองนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับความเจริญทางด้านวัตถุก็ทำให้หลายคนเนี่ยนะครับเนี่ยมุ่งแสวงหาเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของวัตถุเนี่ยมาประดับนะครับแต่ว่าวิธีการหาเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องมากนักถ้าหากว่าเรานะครับมีจิตสาธารณะเนี่ยมันก็จะสามารถกล่อมเกลาจิตใจให้เราเนี่ยนะครับเนี่ยนอกจากนะครับจะหวังพึ่งประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วนะครับยังจะต้องเอาจิตนี่นะครับเนี่ยไปให้กับสังคมไปดูแลสังคมไปดูแลสาธารณะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆหรือ ท่านที่มีอายุตั้งแต่นะครับเนี่ยสิบห้าปีถึงยี่สิบห้าปีสามารถส่งโครงการที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีจิตสาธารณะต่างๆเนี่ยสามารถส่งโครงการนะครับมาได้ที่นะครับทางเว็บไซต์จิตสำนึกรักเมืองไทย ดอท คอม นะครับซึ่งถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ที่สามารถผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองเสร็จเนี่ยก็จะมีเงินทุนที่จะทำโครงการของท่านในจิตสาธารณะที่ท่านทำขึ้นมาเนี่ยจะเป็นจริงได้นะครับอย่าลืมนะครับมีข่าวดีฝากท่านครับ